ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางจากเขาค้อนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่วัดพระพุทธชินราชนะคะตอนนี้เรากำลังผ่านอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะคะ
อ๋อนี่ไง แสลงหลวง
บนทางถนนทางหลวงหมายเลขอะไรก็ไม่รู้ไม่มีป้ายบอกนะคะ
นี่ไง
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
สามร้อยยี่สิบเจ็ด
สามสองเจ็ดอ่ะ จัดไปนะคะคุณแอดมิน <laughs> สามสองเจ็ดลงเตรียมเขาค้อโอเคทริปนี้เรามากันแบบนอนกันแบบเบาๆก็คือหนึ่งคืนนะคะสองวันหนึ่งคืน
สามมันนะ
โดยที่เราถือว่าคุ้มมากสำหรับเรานะคะอันนี้สวยๆนะคะ
ไม่เหรอ
รีวิวให้ดูข้างถนน
แต่ก่อนมันอยู่ตรงภูทับเบิกไง
อ๋อ
เนี่ยเขาลงมาจากภูทับเบิกค่ะ ลงเตรียมน่ามาพักดูสักครั้งเนาะ
ตอนนี้ตอน
แต่เขาได้ยินว่าแพงนะโรงเตรียมเนี่ย
แพง
ฐานะอย่างเราอาจจะสู้เขาไม่ค่อยได้ งั้นเราผ่านไปก่อน <laughs> แล้วไปเป็นกระต๊อบไหมคะ มีกระต๊อบไหมอุ้ยวิวดีมากเลยค่ะ
โอ้ยาโอ้ยา
อืม ที่คนขึ้นภูทับเบิกเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปนะคือมันคนมันขึ้นไปเยอะบางทีมันก็ดูคึกคัก แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันบรรยากาศมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วเนาะ
นี่
นี่ก็ลงเตรียมลงเตรียมไกลมากเลยนะเนี่ย
แต่คนก็ตามมา
คนก็ตามมา เป็นแฟนคลับลงเตรียมอยู่ อีกสองร้อยเมตรจะมีสตรอเบอรี่ขายอีกนะคะ คุณปาร์คเอาไหมคะ
ไม่เอาครับผ่านเลยเอาแล้วเหรอ
<laughs> ผ่านเลยอะค่ะ ถ้าเอาก็ต้องดิฟไปจอดฝั่งโน้นนะคะ <laughs> เพราะมันอยู่ฝั่งโน้น โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
เดมอนเต้
ร้านกาแฟ
ลงพวกกาแฟ
อืม สวย บรรยากาศดี แบบไม่ไกลกรุงเทพมาก พอเดินทางได้
เซ็นเตอร์รีสอร์ท
คุณมิกหลับแล้วเหรอคะคุณมิก
มองข้างทางอยู่ครับ
สวยสวย
แล้วศึกษาเส้นทาง
เส้นนี้เส้นเส้นเส้นนครทองสวย
อาจจะมืดๆหน่อยดูสิ
นี่นครไทยเอาหลวงพี่
อ่า โอเคค่ะ
แล้วก็โดมแล้วก็โดม
ไปค่ะ เหมือนฝนจะตกไหมคะเนี่ย ฟ้ามืดๆอืม
ไม่ครับเมฆเยอะเฉยๆวิเศษทัศน์ดีอากาศดี
เมฆเคลื่อนตัว สรุปว่าเราจะเจอปั๊มไหมคะ ขณะนี้น้ำมันเราเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งโลนะ
เดินทาง
ทันอยู่เพราะว่าถ้าเป็นพิษณุโลกเก้าสิบหกโล
อ่า โอเค อาจจะได้ไปเติมที่พิษณุโลก
มันจะเฉียดฉิวกันนิดนึงมีนะผมจำได้มีปตทด้านซ้ายอยู่อันใหญ่ๆอยู่ หนึ่งก่อนที่จะออกจาก
เซเว่นหวีอะไรอ่ะ
อืม
ระวังนะคะ หมอนหมอน นี่ไงทุ่งแสลงหลวงใช่ปะใช่เลย เห็นต้นสนนี่ใช่เลยค่ะ ทางก็จะเป็นทางลาดชัน หน่อยๆ
จากที่บัญชี
อันนี้ยางพาราหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
น่าจะใช่ชูใช่
ใช่ ต้นยางพารา
บ้านเธอปลูกไหม
บ้านไม่ปลูกครับ ไม่นิยม
ไม่มีคนไปกรีดอะเนาะ ปลูกแล้วก็ต้องลุกมากรีดด้วย
ไม่นิยม ไม่มีพื้นที่ปลูกแบบนี้ เพราะว่ามันนิยมปลูกตามภูเขากับตามพื้นที่
ของพี่ชายยังปลูกเลยกำแพงเพชรไม่มีเขา ว้าว สวยจังเลยค่ะ ข้างหน้านี้จะเป็น เอ่อวิวภูเขาข้างทางที่ค่อนข้างจะสวยนะคะ คือเวลาถ่ายคลิปเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่ากับตาเปล่าที่เราเห็นนะคะ ฉะนั้นทุกคนต้องมาดูเองค่ะ ว้าว
สวยมาก
มีความชันอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เบาๆค่ะ ชันไม่มาก
อืม เขาเขียนพิโลกครับ
เข้าเขตพิษณุโลกแล้วนะคะ
นครไทย
โอ้กรุณาใช้เกียร์ต่ำด้วยนะคะ โชเฟอร์
ถึงอีกแปดเก้าสิบโลโลพินโลก
แปดสิบเก้า กิโลถึงพิษณุโลกนะคะ
บ่ายสามโมงครึ่งน่าจะถึง
เป็นการทำเวลาที่ได้ดีมาก แล้วเราก็จะ
เราก็จะไปเรื่อยๆตามสโลแกนของกระเลอกระล่าทัวร์ของเรานะคะ เราก็จะไม่รีบ เราจะไม่เน้นกินเท่าไหร่ เราจะเน้นเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะคะ
เน้นลงทุน
ได้ลอตเตอรี่มาคนละกี่ใบคะบอกก่อน <laughs> นับเมื่อเช้าอยู่ที่ประมาณสิบใบ
นับไม่ถ้วน
ขออนุญาตผ่านทางนะคะ ได้ค่ะ สวยค่ะสวย
ตั้มวิ่งจนจำได้เลยเนาะ
อืม
<laughs> เหมือนมาบ้านนะคะบ้าน
บ้านหลังที่เท่าไหร่
ในอุดรยังไม่ไม่ขนาดนี้
ที่แรกอะอยากได้อยากได้ที่แถวเพชรบูรณ์นะ แต่พอดูแล้วอะมันแพงสู้ไม่ไหว ก็เลยบอกพี่ชายว่างั้นเดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่เชียงรายด้วย เพราะคิดไปคิดมาซื้อแล้วก็ให้พี่ดูให้ยังยังใกล้ไง
อืม
อย่างไรอย่างน้อยเราเราก็รู้จักไง แต่ถ้าเราไปซื้อที่ไหนก็แล้วแต่เราไม่รู้จักใครในพื้นที่เราก็จะไปอยู่ยังไงว่าคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมใช่ เจอเจ้าถิ่นซวยอีก
น่านนี่ยังชอบเลย ชอบน่าน อยากไปอยู่น่านเหมือนกันนะ แต่ว่า
อ๋อแต่ว่าเบื่อเบื่อเส้นทางมันนะ
อืม
เขาเยอะเหลือเกินไม่ไหวอ่ะ
เอาจุดขายเขาก็คือเขาเนาะ
เขาถูกอยู่แต่ว่าพูดถึงเขาเยอะเกิน
สงสารคนที่จะไปเยี่ยมด้วยเขาเยอะๆจะขับรถไหวไหมนั่งแต่เครื่อง
ถูก
นั่งเครื่องบินไปค่ะ
อย่างเดียว
อย่างน้อย
น่านมีเครื่องบินไหม
ลางานก็ต้องมีมีมีอย่างน้อยก็ต้องสี่วันอะเดินทางวันหนึ่งพักวันหนึ่ง
มีเนาะ
งงกับเขา ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้นะ
เมฆสวยนะพี่มด
สวยค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีเส้นหนึ่งนะมดนะตรงนี้นะ มันจะเป็นเหมือนโอ้วิ่งเลียบเขาอ่ะสวย
ถ้าเส้นที่ขึ้นน้ำหนาวก็สวยนะ ถ้าปางได้ไป
เนี่ยดูขวาขวามือ
อ่าเราให้โชว์ให้ดูขวามือนะคะ ก็จะมี
ถ่ายเปิดลงไหมเอาลงไหม
ภูเขา
เอาลงไหม
อ๋อ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ ไปค่ะ ว้าว เผื่อคนจะมีถูกใจกดไลค์กดแชร์เพิ่มคนดูอีกสักสองคนก็ยังดี <laughs> เอาขอสามแล้วกันค่ะ ได้จะได้สิบคนพอดีนะคะ ตอนนี้มีอยู่เจ็ด <laughs> ขอเพิ่มขอเพิ่ม
ตอนนี้มีอยู่หนึ่ง
เป็นกำลังใจให้คนถ่ายคลิปค่ะ ขออีกสักสามคนค่ะ เราตั้ง target ไปแล้วนะคะ สามคน เราไม่เน้นเพื่อนเยอะก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเยอะก็จะดีมากค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวทริปต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปแม่ฮ่องสอนให้ได้นะคะ เพราะแม่ฮ่องสอนเขาจะเขาบอกว่ามีถนนลอยฟ้าหลายเส้นนะคะ เราจะไปกันทุกเส้น <laughs> เราจะไปทุกเส้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวถนนลอยฟ้าอีกทีนะคะ ก็ความชันถนนเส้นนี้อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ชันมากนะคะ ถ้าเป็นภูหลงถังนี่ค่อนข้างจะชัน จำไม่ได้แล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่รู้ว่าชันมาก ว้าว สวยค่ะ สวย สวย สีฟ้าตัดกับสีเขียว
โค้งนี่ก็สวยถ้ามีกล้องนะ ตอนเลี้ยวมาเนี่ย
เขียวอยู่ใช่ไหม
ว้าว
พี่มดแต่แถวนี้ฝนน่าจะตกเห็นไหมต้นไม้ยังเขียวเลย
ใช่
แต่ภูทับเบิกนี่คือ
ภูทับเบิกแห้งแล้งนะคะทริปนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายบนภูทับเบิกเลย เพราะว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถามว่าเมื่อคืนความหนาวอยู่ที่กี่องศาคะ
สิบเก้า
ใครดูบ้าง
ก็
เก้า
สิบเก้าองศา
แต่ว่าอาหารอร่อยทำเอง
สิบโอ้แต่ว่าบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้เป็น
เมนูเด็ด
เป็นทริปที่เรารู้สึกว่าเรากินเต็มที่มากนะคะ
ได้ลงเมนูอย่าง
ในมื้อหนึ่ง
เมนูเด็ดมาก
เมนูแบบส้มตำนี่แซ่บมากต้องขอบคุณเชฟมิกนะคะ ได้มิชลินมาสองเส้นนะคะ
ตามมาทำอาหารได้ถึงที่
เชฟมิชลินสองเส้นของเราทำยำก็แซ่บมากค่ะ เมื่อคืนยำเหลือนะคะ หมูย่างนี่ก็จะละลายในปากค่ะ ไม่ต้องเคี้ยวนะคะ หมูย่างไม่ต้องกลัวว่าท้องจะผูก
คืนได้เลย
วันเป็นไงครับ
นะคะ ฟัน ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ถึงจะเป็นฟันปลอมก็ไม่หลุดค่ะ เพราะว่า
ไม่
เราหมักอร่อยมาก
แต่ถ้าควันล่ะ
ถ้าควันเหรอคะเมื่อคืนอาจจะมีเรื่องสนุกสนุกนิดนึงก็คือเราไม่ได้ตั้งใจ เออเรากำลังย่างหมูแบบด้วยความเพลินนะคะ ก็พา กับหมูที่หมูกระทะด้วย แล้วก็เราก็ใช้เตาปิ้งที่มันมีตะแกรงนะคะ แล้วก็เราก็ใช้มันไปย่างนิดนึง โอ้โห ควันแบบ แล้วเรานั่งหน้าสุดของผา
นึกว่าหมอกลง
เรานั่งหน้าสุดแล้วข้างหลังคิดว่าหมอก แล้วก็แบบพากันไอก็ก็ก็แล้วก็ว่าเขาเป็นอะไรกันนะหันไปอ๋อ เต็มเลยค่ะ
อ่ะ
ควัน <laughs> เอาลงแทบไม่ทันนะคะ แต่เขาก็น่ารักเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เมื่อเช้าก็ไปสลัดน้ำใส่เขาอีกก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะไม่เห็นจริงๆ เพราะว่าเพราะว่าเราเราเก็บไฟชีสแล้วเราไม่เห็นว่าข้างหลังมันมีคนต้องขอโทษด้วยนะคะ
มองหน้า
<laughs> แดดมาแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวฝนนะคะ แต่วันนี้เราก็ เจอแดดมาหนักมาก ครีมกันแดดรู้สึกว่า เอฟ พี เอส จะน้อยนิดนึง
หมายถึงว่า
น่าจะ
ไม่
น่าจะไม่ช่วยเท่าไหร่ เพราะว่าเราลงไปถ่ายดอกไม้แต่ละป่านี่คือแบบเจอแดดแรงมาก เราลงจากภูทับเบิกเมื่อเช้ากี่โมงนะ
สิบโมงครับ
สิบโมงครึ่งได้มั้งใช่ปะ
ได้
ใช่
ประมาณนั้นเนาะหรือว่าเราลงสายนะเที่ยวนี้เนาะ เที่ยวก่อนเหมือนเราลงเร็วกว่านี้ไหม
ต้องมือกว่าเพราะว่าเราต้องไปต่อ
โอ้สวยมากเลยค่ะถนนตรงนี้สวยนะคะ
เมื่อก่อนประมาณแปดโมงเรา
เบาค่ะเบาค่ะ
โชเฟอร์เป็นไงบ้างครับ
อ่าเรื่อยๆครับผม
รีวิวโชเฟอร์หน่อย
กำลังมุ่งมั่นอยู่หาทุกปั๊มครับ
อ๋อ ปั๊มไม่ได้หาโปรจีนะมันจะหมด
ใช่ครับ
น่าจะมีนะ
มีแล้วอย่างใช่เข้าไปในโลก
เดี๋ยว
แต่ถึงอะไรนครไทยใช่ไหมจะเริ่มเห็นแล้ว
อืม
จะเริ่มมีปั๊มแล้วต้องรออีกประมาณสามสิบสี่สิบโล
ว้าวว้าวว้าว
หูอื้ออีกแล้วอ่ะ
เออ
เออ ตายแล้ว
ตบหูฉันด้วย
เบาหน่อยค่ะคุณโชเฟอร์ คุณโชเฟอร์เบาหน่อยค่ะ
อ๋อครับจำกัดความสูงด้วยเนาะ ไม่เกินสองเมตรสามสิบ
อะไรรถเหรอ
อืม
ใช่
เพราะไม่งั้นถนนจะพังเธอ
รถบรรทุกไง
อืม ถ้าถนนอย่างเงี้ยถ้าเป็นหลุมเป็นบ่ออันต รายไง มันต้องไปถนนเรียบๆ
ใช่เพราะมัน
แต่เราจริงๆเราก็จะมีแผนอยากจะเป็น biker กันอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเสี่ยป้ากับเสี่ยมิกจะจัดรถอะไรมานะคะ อาจจะเป็นเว็บก่อน
จักรยาน
อาจจะเป็นเว็บก่อน เพราะว่าเราต้องเริ่มต้น <laughs> เราต้องเริ่มต้นด้วยรถเล็กก่อนนะคะก็คือเว็บนะคะ
เริ่มต้นด้วย ขนาดของเล็กๆหน่อย เล็กๆกันนะ
เว็บร้อยร้อยสิบไหม
นั่นสิ
ตอนนี้กางเต็นท์คล่องหรือยังคะคุณมิก
ได้อยู่
เริ่มเข้าแล้วครับ
เริ่มคล่องแล้ว
อ่าเห็นไหม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวก็จะมีเต็นท์ส่วนตัวแล้ว
เดี๋ยวทริปหน้าเราจะต้องมีเตานะคะทริปหน้าเราจะมีเตาเรามีแผนว่าเราจะมีเตา มีตะกงตะแกรงอะไรของเรามาเองนะคะ เพื่ออย่างน้อยที่ร้านไม่มีหรือที่ไหนที่ป่าไม่มีเราต้องมีกินกัน
มาแต่ละครั้งก็ดีแบบว่านะข้อนะ
เราก็จะมีประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
เขาแก้ไขติด ข้อ
อืม เที่ยวก่อนนี้เราแบบว่าฉุกละหุกทุกอย่างค่ะ <laughs> แต่ก็สนุกในแบบฉุกละหุกนะเที่ยวก่อนเนาะ
เนี่ยเฉพาะเขตชุมชนเราจะมีปั๊ม
มาได้ทุกที่
เฮ้ย เกณฑ์น้ำมันยังอยู่หนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนเดิมมันเสียปะเนี่ย
ไอ้ถ้าเกิดเราใช้ความเร็วคงที่อ่ะน้ำมันมันจะไม่กินมาก
อ๋อ
แต่ถ้าแบบผ่อนเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวเบรก ก็คือมาใช้งานเยอะ เดี๋ยวก็จะมีป๊อกป๊อกป๊อก
ไม่ยอมเลย ไม่ไม่กล้าออกฟ้า
เดี๋ยวจบที่สิบห้านาทีก่อนนะคะ เพราะคลิปจะยาวเกินไป จริงๆถนนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีวิวสวยเท่าไหร่ แต่ถนนวิ่งง่ายค่ะ วิ่งสะดวกสบาย
โอ้วิ่งง่ายมากเลย
ถนนพวกนี้ทำเผื่อเป็นทางเพื่ออนาคตเนี่ย
ใช่
เราติดต่อเพื่อนบ้าน
เราค่ะ อันเนี้ยน่าจะเข้าเขต อันนี้แหละ
มันผ่านตรงนี้แกงซองแกงอะไรที่น้องว่า
แก่งซอง แก่งโสภา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม เนินนี้มองไม่เห็นข้างล่างข้างล่างเลย โอเค สิบห้านาที